สวัสดีทุกท่านค่ะ แอดมินมาแล้วจ้า นำภาพคู่จิ้น NY มาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมาบอกข่าวนะคะ ก็มาแล้วจ้าไลฟ์กลุ่มปิดหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร กับไลฟ์จะได้ไม่ลืมกันเดินทางมาถึงไลฟ์ที่ สี่สิบเก้า กันแล้วนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี นะคะจะได้ชมการแสดงลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นเรื่อง อาวตาฟางพี่นางหาวใส่จ้า พบกับความสนุกสนานนะคะ พร้อมกับ ชมคอนเสิร์ตมันม่วนจัดเต็มนำทีมโดยบอสนกพงศกรนะคะ น้องยูกิเพ็ญผกาค่ะ คู่จิ้น NY แห่งบ้านหมอลำเสียงวิหค กับโชว์ใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ รับชมเต็มอิ่มนะคะ สองวันในวันที่ สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เพียงสนับสนุนนะคะ ซื้อบัตรในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท สามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอด หาก เอฟ ซี ท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่เพจหมอลำนามวิหคนกพงศกรค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจหมอลำเสียงวิหคเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ